สวัสดีค่ะ Happy Merry Christmas นะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่เราจะจับสลากนะคะ เครื่องนะคะ ผู้ที่จะได้ติดตั้งเครื่องลำดับที่สามสิบเอ็ด ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ส่งท้ายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ สลาก อยู่ในนี้แล้วนะคะ ผู้ที่จะ โชคดีที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องของโครงการในลำดับที่ สามสิบเอ็ด ก็อยู่ในนี้หนึ่ง หนึ่งท่านเพียงเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้องแจ๊ดนะคะก็จะเป็นผู้ จับฉลากให้กับพวกเรานะคะ ว่าไปแล้วนะคะ ผู้ที่โชคดีนะคะ ที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องลำดับที่ สามสิบเอ็ด ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด คือ เออส่งท้ายปีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไกลนอไกลนอไกลนอ โอ้ คุณแม่สำลิดชื่นตา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แจ๊ดดีใจด้วยนะคะ ดันเครื่องมาเลยค่ะ มาใกล้ๆนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ให้เห็นนะนานๆทิ้งค้างไว้ก่อนนะคะ เห็นนะ ค่ะ ก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่สำริดชื่นตานะ ท่านก็มีจิตใจที่อยากจะ นำเครื่องไป ถวายตามวัดต่างๆ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่จะไปถวายที่วัดทุ่งศรีอุดมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ พบกันใหม่ ปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ